สวัสดีค่ะ วันนี้มาโชว์กากนะคะ ซึ่งคนก็น่าจะรู้ว่าเรากากแค่ไหน ใช่ไหม มา เดี๋ยวโชว์กากให้ดูวันนี้นะคะ ไม่เห็นไหมไม่มีอะไรเลยนะ ตัวกากไฟก็แค่ อันนี้คลิปนี้ด่าได้ตามสบายเลยนะคะ ไม่อยากดูไม่เป็นไรนะคะ ไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรก็ได้นะคะ มาโชว์กากเฉยๆ มาโชว์กากเฉยๆค่ะ
Yeah, I want to
เห็นไหมคะ
never back down, never what?
มาโชว์กาก
Never back down, never what? Never back down, never.
การโชว์กาก มันก็ได้แค่โชว์กาก
Never back down, never what? Yeah, I want to
นั่นไง
never back down, never what?
นี่อ่ะ เห็นไหม กากจริงๆ ไม่มีอะไรเลยจริงๆอ่ะ ขอเชิญเพื่อนค่ะ โอ้ my god เชิญเพื่อนแล้วเพื่อนไม่เข้านะล่ะเจ็บ มาแล้ว อ้าว ไม่ช่วยเราเหรอ เย้เพื่อนเข้า
Never back down, never what? Never back down, never what? Yeah, I want it louder though. Never back down, never what?
เราตายแล้ว นะไหนเพื่อนเราอยู่ไหน ไหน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 วะ คะ มาแล้ว วิ่งไปไหนไม่ต้องสนใจหรอกนะ นี่ไงเพื่อนเรา เรามากากกัน เพื่อนเราโคตรโหดเลย แต่ยืนนิ่งๆ เพราะว่าอะไร อืม โชว์ตึงไม่ได้อะตึงแล้วกากอะ เออ ด่าเราได้แล้วนะแต่เรากากเราอะ อวดอะไรก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรเลยนะ
Yeah, I want it louder though. Never
ถ้าด่าก็ปิดช่องได้นะคะ
Never back down.
สามารถทำได้ทุกอย่าง จะแก้ไขตรงไหนก็ว่ามา นี่ไงหอมเพื่อนเรา เป็นขนบธรรมเนียมที่ดีการย่อให้คนอื่น ไปเร็ว โอเค เราเด้งได้ไงอ่ะทุกคน เนี่ยสไลด์อย่างงี้ ถ้าใครยังไม่รู้ก็ สไลด์ยังไง สไลด์อย่างงี้อ่ะ โอ้ my god นี่เดี๋ยวเรา กระโดดให้ดู กระโดดแล้วก็กดย่อแล้วก็กดกระโดด แล้วก็กดย่อแล้วก็กดกระโดด แล้วก็กดกระโดดนะ เราไม่ได้เล่นในมุมมองนี้มันนานมาก เราก็ไม่รู้ว่าจะจำ
It was for the greater good, ma'am.
It was low key poggers.
It was for the greater good, ma'am.
It was low key poggers.
เนี่ ย
It was for the greater good, ma'am.
เนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ย
It was low key poggers.
It was for the greater good, ma'am.
สามารถ แนะนำเราได้
It was low key poggers.
หมดเลยนะ
It was for the greater good, ma'am.
It was low key poggers.
It was for the greater good, ma'am.
It was low key poggers.
It was for the for the greater good, ma'am.
ฮ่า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 วิ่ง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 เรารอดได้ไงเนี่ย โอ้เพื่อนเพื่อน ว่าไง เพื่อนเพื่อนสุดที่รัก เอ๊ เพื่อนเพื่อนทำไมเรากระโดดไม่ได้วะอ๋อ กดกระโดด ถ้าทุกคนยังไม่สงสัยอะไร เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะ ว่าเมื่อกี้เรากระโดดยังไง มุมมองนี้ก่อนเนาะ ก็อ่ะดูดีๆนะ วิ่ง กระโดด แล้วก็กดย่อแล้วก็กดกระโดดนะคะเดี๋ยวทำให้ดูเนาะหนึ่งสองสาม นี่นะคะ ส่วนในมุมมองนี้ก็เหมือนกันเลย นะคะ แต่ในมุมมองแล้วมันถือไฟก็ได้ มันจะได้เท่นะ นี่ แล้วก็โอ้ กดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนกันเลย นี่ ทั้งหมดเลย Q two
It was for the greater good, ma'am.
ว้าย
It was low key poggers.
เนาะ
It was for the greater good, ma'am.
It was.
Thirty-two bits, sixteen bits, eight bits, four bits, two bits.
It was for the greater good, ma'am.
It was
It was for the greater good, ma'am.
It was low key poggers.
นี่นะเราเล่นกากมากเลย เห็นไหม นี่เพื่อนเรา ไม่ได้มาโชว์จริงนะคะ คลิปนี้น่าจะยาวประมาณ สิบนาทีได้ ไม่ก็ประมาณ สิบห้า สิบหกนาที เราจะเอาอันนี้เพราะอะไรน่ะเหรอ เพราะมันง่ายยังไงล่ะ อันนี้มันยากมากเลย เพื่อนเราอีกคนหนึ่ง ยูกิ เราชื่อยูกิ ถ้าคลิปนี้จบเลยนะทุกคน ถ้าเราบอกเลยว่าคลิปนี้มันจบไปแล้วนะ คลิปนี้มีต่อ ep สองนะคะ ซึ่ง อันนี้ก็มีแค่นี้เนาะ ขอบคุณค่ะ